จะขายผมเท่าไหร่คันนี้
โตโยต้ายาริสครอสคันนี้นะคะราคาตั้งอยู่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน
ก็ดูเป็นแบบไม่สวยอะสภาพมันมันไม่ผ่าน นี่คือรถคันแรกของผมนะ
คุณนายไม่เก็บ VAT ให้โอเคไหมพี่หลิว
แล้วแถมอะไรบ้าง
รัฐออกให้พี่หลิวห้าหมื่นกว่าพี่หลิวยังขอรัฐลดอีกเหรอคะ จริงๆรัฐเหลือบางมากนะคะจะบอกไม่เหลือเดี๋ยวพี่หลิวไม่เชื่อแต่จริงๆรัฐบอก
เจ็ดแสนห้า ขอยางอะไรด้วยดิ
สวัสดีค่ะพบกับคุณนายรัตน์ดันทุกเคสกันอีกแล้วนะคะเป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะเช่นเคยค่ะวันนี้คุณนายก็อยู่ที่ carsx สาขาอ่อนนุชค่ะปัจจุบันนะคะ carsx เราก็มีเก้าสาขานะคะไม่ว่าจะเป็น carsx สาขาอ่อนนุช carsx สาขามีนบุรี carsx สาขาร่มเกล้า carsx Honda Certified นะคะสาขาพระประแดง carsx Premium นะคะอยู่บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะและในโซนต่างจังหวัดนะคะเราจะมี carsx จังหวัดชลบุรีสองสาขาค่ะ carsx อมตะนครและ carsx สาขาพานทองค่ะ carsx จังหวัดนครปฐมนะคะและ carsx จังหวัดระยองค่ะและสำหรับคุณลูกค้านะคะท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาที่สาขาสามารถเข้าชมได้เลยที่ carsx ดอท อินโฟ ได้เลยค่ะมีรถให้ท่านเลือกมากกว่าสามร้อยกว่าคันนะคะและสามารถเปรียบเทียบนะคะรถที่ท่านเลือกได้เลยนะคะและคำนวณค่างวดให้คุณลูกค้าได้ด้วยค่ะและสำหรับลูกค้านะคะท่านใดที่อยากจะขายรถยนต์นะคะมั่นใจในคุณภาพว่ารถสวยนะคะติดต่อมาหาคุณนายในช่องทางนี้ได้เลยนะคะโดยส่งรูปและรายละเอียดข้อมูลเบื้องต้นมาให้คุณนายนะคะคุณนายมั่นใจว่าให้ราคาดีมากๆค่ะแต่ถ้าหากราคายังไม่พอใจนะคะสามารถนำรถมาให้คุณนายเลี้ยงได้ค่ะโดยตั้งราคาอย่างที่คุณลูกค้าต้องการได้โดยคุณนายแนะนำราคาที่เป็นราคาตรงขายให้กับลูกค้าได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะมีลูกค้าเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือเทรดอินกันหรือเปล่าไปดูกันค่ะวันนี้คุณนายก็ดีใจมากนะคะมีลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี ในช่องทาง YouTube นะคะเข้ามาดูรถตั้งแต่เมื่อวานนะคะแล้วก็วันนี้ก็มาดูรถอีกรอบนึงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าสุดท้ายแล้วลูกค้าได้รถอะไรกลับไป นี่ตอนนี้นะคะก็เหมือนกับคุณลูกค้ากำลังเลือกรถอยู่แต่ว่าน่าจะเป็นรถคันที่แบบชอบแล้วแหละค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะได้ข่าวจากน้อง เอส ซี ว่าพี่มาแล้วเมื่อวาน
มามา
มาดูรถอะไรบ้างคะพี่
ก็มาดูคันนี้เลยโดยโดยตรงเลย
I, I. Her mini skirt on, hop up in my two-seater. I got bread, baby, would you like some more pita? You a star, baby, I'ma call you Big Dipper. As you are, baby, call me Big Big. Her mini skirt on, hop up in my two-seater. I got bread, baby, would you like some more pita? You a star, baby, I'ma call you Big Dipper. As you are, baby, call me Big Big Dipper. Diamonds on my neck, match the diamonds on my wrist. And she like to.
ดูรุ่นนี้โดยตรงเลย แล้วทำไมเมื่อวานถึงไม่ตัดสินใจแล้วกลับมาอีกหนึ่งวัน
นัดไว้หลายที่
อืม
แล้วก็อ่าโอเคตรงนี้พอใจแล้วก็ไป ไปดูเต็นท์อื่นดูเทียบราคากัน
อ่าได้ยินจากน้อง
มาเทียบ
เอฟ ซี แจ้งมาว่าพี่เป็นลูกค้า เอฟ ซี ของคุณนายจริงไหมจริงไหม
แน่นอน ตัวจริงสวยมาก
แสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับ
อุ้ยพี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งชมเพราะราคาไม่ลดอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนพี่อันนี้คือพี่ดูจากช่องทางไหนคะ
YouTube ครับ
อ๋อดู YouTube เป็นหลัก
ติดตามคุณนายมาทุกเกือบทุกตอน present ได้ดีมาก
พี่
present ตัวเองได้ดีมาก
อ๋อ อันนี้คือมีมาดูแล้วมันก็มีนอกใจด้วย
ก็ต้องดูที่อื่นเหมือนกัน
เอ
ก็ไปดูสองสามเต็นท์ยังไงก็แพ้คุณนายอยู่ดี
อดี อืม
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
แพ้เต็นท์นี้อยู่ดี
เดี๋ยวก่อนคุยกันตั้งนานยังไม่ได้ถามชื่อคุณพี่เลยคุณพี่อะไรคะ
ธงชัยครับ
พี่ธงชัยโอ้โหชื่อดีมากเลยพี่กันเลย
ตกลงคันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยจะขายผมเท่าไหร่คันนี้
คันนี้ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ราคาตั้งอยู่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน อันนี้พี่ธงชัยทราบอยู่แล้วเนาะ
อ่า
พี่เข้ามาแล้วสองรอบรอบแรกน้อง เอส ซี น่าจะได้แบบพูดคุยกับพี่ธงชัยแล้วถ้าพี่ธงชัยเนี่ยพร้อมแบบพร้อมบวกมากเลยพี่
อยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวช
ก็อย่างที่พูดอะหลงเสน่ห์คันนี้ไง
อ๋อ
ก็ซื้อเงินสดเนี่ยซื้อเงินสดเลย
จริงๆจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะพี่ดอกเบี้ยไม่แพง
แม่แมวไม่เสียเสียดอก
ชีวิตไม่อยากมีดอกบ้างเหรอพี่ออกดอกออกผล
แต่เนี่ย คุณนายจะลดให้ผมได้ไหมซื้อเงินสดเนี่ยลดได้เท่าไหร่
นั่นเนี่ยดูสิเคสนี้นะคะพี่ธงชัยเข้ามาเนี่ยไม่มีคุยเกินอะไรกันเลยพี่เข้าเรื่องราคารัดไปไม่เป็นเลยนะอ่ะเดี๋ยวก่อนพี่ธงชัยคันนี้ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ในใจพี่คือดูแล้วชอบแล้วใช่ไหมสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีตรงไหนอยากติอยากอะไรไหม
ชอบ
ไม่มีเลยเหรอ
ดีมากรถใหม่มาก
รถใหม่มากแล้วทำไมวันแรกดูแล้วยังต้องแบบไปดูที่อื่นอีกอะแล้วพี่ไปดูกี่ที่
สองสามที่ไปดู เขาว่ามีมีโตต้ายาริสคอร์สเนี่ยแบบ test drive เลยถ้าผมไปซื้อเนี่ยเป็นคนชื่อแรกเลย
อ๋อ
อ่าแต่ผมมาดูคุณนายก่อนแล้วผมก็เลยไปดู
ค่ะ อ่า
ตรงนั้นแล้วตกลงว่ารถ test drive หมดแล้วก็เลยเหลือยาริสคอร์สอยู่สองคันก็ดูเป็นแบบไม่สวยอะสภาพมันมันไม่ผ่าน
พี่ธงชัยใช้จุดอะไรในการตัดสินใจบ้างคะว่าแบบเอ้ยคันนั้นผ่านคันนี้ไม่ผ่าน
นะคือว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบเที่ยวต่างจังหวัดชอบรถแบบลุยๆ
ค่ะ อืม
และประหยัดขอให้ประหยัดน้ำมัน
อ่า
ก็จ้องไว้หลายคัน บี วาย ดี ก็จ้อง
ค่ะ
แต่คราวนี้ว่าข้อเสียของมันคือ บี วาย ดี ก็มีแบตใต้ท้องไง
อืม
มันลุยน้ำท่วมแล้วมันจะมีปัญหา
แสดงว่าพี่จะเอาไปลุยน้ำท่วมโดยเฉพาะ
เจ๊มันเลี่ยงยาก ในกรุงเทพมันเลี่ยงยากเริ่มเปลี่ยนแล้วเป็นเจ๊แล้ว
อ่าเริ่มเป็นเจ๊แล้วไม่เป็นไรเรารับได้พี่วงบอกว่ากรุงเทพเนี่ยต้องผ่านสมรภูมิน้ำเยอะอยู่แล้วควรต้องเป็นรถยกสูงแบบนี้ก็เลยมองไว้
แล้วก็มันประหยัดที่สำคัญมันมีที่ใส่ยางอะไหล่
อ่า
เพราะผมจะเอาขึ้นดงขึ้นดอยอะไรพวกนี้
อืมแสดงว่าปกติพี่ธงชัยเป็นคนที่แบบเที่ยวเที่ยวเยอะพี่ไม่ทำงานทำการเหรอเที่ยวอย่างเดียว
อยู่เฉยๆ
แสดงว่ามีธุรกิจอะไรที่แบบเขาเรียกว่าดูแลตัวมันเองได้แล้วพี่ถึงเที่ยวอย่างเงี้ย ถูกต้องไหมถูกต้องไหมไม่รู้อันนี้คิดเอาคิดเอา
ก็มี
มีอยู่แล้วเนาะ
ก็ทำธุรกิจอยู่ตลาดคลองเตย
พี่เป็นคนคลองเตยเลย
ก็ขายผักขายผลไม้
เออแค่นี้ก็รวยแล้วอ่ะเพราะมันเป็นศูนย์ค้าส่งเลยนะ
มีที่มีแผงให้เช่าด้วยนี่คือรถคันแรกของผมนะ
ทั้งส่งทั้งปลีก จริงเหรอ
นี่คือรถคันแรกของผม
แล้วปกติพี่ใช้คันไหนอยู่
ใช้ของหลานฟอร์ดเอเวอเรสต์
อ๋อ
แต่ไม่อยากไปแย่งมาแล้วเบื่อ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราต้องมีสักคันละ
เออก็
จากที่ยืมหลานใช้มาตลอดพี่นี่สุดยอดมากเลยเนาะ
ยืมหลาน
พี่ยืมจากของหลานจริงๆเหรอ
แม่บอกเขาทำอะไรให้ประหยัดคนจีนนะก็ทำอะไรให้ประหยัด
จีนอะไรพี่เดี๋ยวจะเป็นจีนนั้นบ้าง
ใช่ จีนแต้จิ๋ว
อ๋อแต้จิ๋วพี่แซ่อะไรแซ่
อืม แซ่เหลา
อ๋อแซ่เล้าแซ่ตั้งนี่จะเยอะ
แซ่เดียวกับหลิวเตอร์หัว
โอ้โหมิน่าบุคลิกแบบพี่หลิวเลยอ่ะอันนี้ต้องเป็นรุ่นผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะนะเนี่ย
มีชื่อจีนด้วยนะ
อ๋อชื่ออะไรพี่หลิว
หลิวเวินซิ่ง
หลิวเหวินซิ่งของชื่อโคตรหล่อเลยพี่
เออ
ซิ่งโอเค
หลิวเวินซิ่งนี่คือจีนภาษาจีนกวางตุ้ง
อ๋อ
แต่จีนกลางเนี่ยเหล่าบุงเฮง
เหล่าบุญเฮง พี่หลิวเดี๋ยวขออนุญาตเรียกพี่หลิวแล้วกันเพราะว่ามันดูแบบพระเอกในดวงใจดีพี่หลิวปกติเวลาพี่ดูรถคันหนึ่งเนาะในฐานะที่แบบเป็นรถคันแรกของพี่แต่ว่าพี่ขับรถหลานอยู่แล้วหลักๆที่พี่ดูรถคันหนึ่งในการซื้อเนี่ยพี่ดูอะไรบ้าง
ก็ดูปี
ดูปีอ่ะอย่าง
ดูว่าวิ่งวิ่งมาเยอะไหมมาเยอะไหมแล้วก็ ดูมันโอ้โหมันใหม่อ่ะแล้วก็ดูอย่างยาริสครอสนี่ต้องดูกระโปรงหลัง
อ่า
ว่ามีการชนมาหรือเปล่า
อ่านี่นี่ตามมาดูหน่อย
เนี่ยน็อตมันจะมีปัญหาถ้าเกิดการมันเกิดการชนจริงไหมคุณนาย
อ่า นี่ อันนี้พี่หลิวเนี่ยดูดูเทคนิคมาก่อนหรือว่าเรียนรู้
ก็ดูใน YouTube แหละ
เออดูใน YouTube
YouTube มันสอนหมดแหละสมัยนี้
อ๋อ โอเคสุดยอดสุดยอด
ถ้าเกิดมีการชนกันน็อตมันต้องไขออกอะไร
นี่ทุบรถเหมือนเป็นรถตัวเองแล้วนะเนี่ย แบบมั่นใจมากเลยอ่ะ
เบาๆเบาๆแล้วภายในของยาริสครอสชอบมากคือมันจุของได้เยอะ
เอาล้อเล่นหยอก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  อ่า
และที่สำคัญมันมีหลุมยางอะไหล่ด้วย
เพราะว่ามันมีเหมือนกับยางอะไหล่ให้ซึ่งรุ่นใหม่ๆมันไม่ค่อยมี
แล้วก็ ซื้อขายคล่องแล้วเดี๋ยวว่าถ้าจะขายจะมาขายคืนนะรับรับไหม
ได้เลยรับสิคะ
ให้ราคาพิเศษด้วยนะ
ได้เลยก็ต้องบอกว่า
ห้ามกดราคานะ
โอ้โหพี่ถึงวันนั้นเนี่ยเนาะพี่ใช้รถให้สภาพรักษาแบบนี้รับรองว่าราคาดีไม่มีตกอากาบอกเลยเพราะว่ารถยนต์มือสองนะพี่เราซื้อเซฟจากป้ายแดงมาแล้ว
ไม่รู้จะหาตำหนิตรงไหน
เมื่อกี้พี่หลิวพูดได้ดีมากเลยไม่รู้จะหา
ถอยไปเจ๊ถอยไป
อ๋อนี่ดูท่าดูท่าโอ้
หาตำหนิไม่เจอ
หาตำหนิไม่เจอ
มันใหม่มาก
มันใหม่มากมันใหม่มากนี่ขนาดแบบถูกใจแล้วนะยังมีแอบไปดูที่อื่นด้วยเลยอ่ะฝากระโปรง
แต่ก็แพ้ที่นี่ที่นี่เสน่ห์แรง
น้องกับ คนหรือรถพี่
เขินเขิน
เอาไปไม่เป็นเลยไม่กล้าตอบเลยพี่หลิวไม่กล้าตอบเลย
ทั้งสองอย่างเจอคุณนายสวย
พี่พี่อย่า
สวยกว่าในโทรทัศน์เยอะ
จริงเหรอในโทรทัศน์มันเป็นยังไงพี่
มันอ้วน
มันอ้วนไม่ใช่พี่หลิวไปดูแบบโทรทัศน์แบบวายหรือเปล่า
แอล อี ดี แอล อี ดี
เออ แอล อี ดี พี่หลิวดูภายนอกสวยงามอย่างนี้แล้วแล้วภายในดูไหม
ก็ดูเมื่อเมื่อวานนี้ก็มาดูที
เออ
ก็โอเคอ่ะ
ภายภายในใหม่
ไม่รู้จะตำหนิไหนใหม่จริงอ่ะรถรถคุณนายนี่แต่ทำไมเนี่ยสงสัยอย่างเดียวเนี่ย
อืม ค่ะ ว่า
ทำไมมันไม่มีประกันมาให้อ่ะ
ประกันรถหมายถึงประกันชั้นหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมประกันอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
อันอันนี้รถมือสองถูกต้องไหมคุณนายแล้วทำไมประกันเก่ามันไม่มีมาให้อ่ะ
ถูกต้องค่ะ ประกันเก่าปกติประกันศูนย์มันจะมีรับประกันสามปี
อืมอืม
อ่าสามปีหนึ่งแสนโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนคันนี้ถ้าเหลือก็คือเหลือระยะเวลาไม่ถึงปีเพราะว่าสามปีปีสองพันยี่สิบสี่นี้ยี่สิบหกก็สองปีกว่าก็เหลือไม่กี่ปีแล้วแต่ว่าถ้าพี่ใช้ประกันน่ะพี่เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งจะใช้ประกันของศูนย์หรือใช้ประกันของทาง
อ่า อ่า อืม
CarX เราเพราะทาง CarX เรารับประกันห้าปี ห้าหมื่นกิโล
อ่า
ซึ่งประกันเนี่ยยังไงก็ cover ในส่วนที่พี่จะใช้ประกันศูนย์อยู่แล้วดังนั้นประกันศูนย์เนี่ยเขาก็จะเคลมปกติอยู่แล้วเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู แต่ว่าถ้าหมดแล้วเนี่ยพี่มาใช้ของรัฐต่อได้
แล้วถ้าเกิดว่าไปตายอยู่ต่างจังหวัดแล้วเนี่ยใครมาช่วยเนี่ย
เรามี CarX ช่วยค่ะ ใช่ค่ะจริงยิ่งพี่บอกว่าพี่ชอบแบบลุยป่าบุกเขาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเบอร์เลขาส่วนตัวนะคะพี่ที่พี่สามารถโทร
อืม
call ได้เลยศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก แปด แปด แปด
อ่า
พี่ลองโทรไปจีบเขาได้นะพี่หลิวเนี่ยกำลังแบบไปเก็บเงินที่แผงผักตีสามตีสี่เฮ้ยลองแกล้งโทรดูดิมันมีจริงหรือเปล่าว่าเบอร์เนี้ยพอพูดแล้วพี่หน้าแดงนี่แสดงว่าไปจีบแม่ค้าแผงผักบ่อยนะเนี่ย
โอ้มีแต่ต่างด้าวที่
อ๋อมีแต่ต่างด้าวโอเค
แต่ดีใจได้เจอตัวจริง
โอ้ยขอบพระคุณมากเขาดีใจเหมือนกันที่แบบพี่หลิวกลับมาอีกรอบนี่จริงๆเป็นความโชคดีเนาะเพราะว่าถ้าเกิดพี่หลิวตัดสินใจเมื่อวานก็ไม่ได้เจอคุณนายไง
ก็ไปดูแล้วมันรถสู้คุณนายไม่ได้
วัน อืมขอบพระคุณค่ะพี่ไม่ต้องป้อ
เรื่องจริง
อ่าเรื่องจริงใช่ไหม
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นใครมาพูดแล้วเราต้องมาดูด้วยตาว่าเอ้ยรถดีจริงไหม เออ CarX โอเคเลยรถใหม่ทุกคันรู้จัก
อืม เขาซ่อมไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ขาย ฮีโน่
อ่าอ่า
ญาติกันญาติขายเบนซ์ขายฮอนด้า
อ่า
ขายฮีโน่
นี่ตระกูลพี่หลิวเขาไม่ธรรมดานะ
นี่จนที่สุดแล้ว
จนแบบไหนซื้อสดทองนี่อลามเลยตอนนี้พี่ต้องระวังนะ
ของพ่อของแม่เองนั่นน่ะ
อ่ะเมื่อวานทองสูงสุดในประวัติศาสตร์คือห้าหมื่นเจ็ดนิดนิด
หกหมื่นถึงแน่
ถึงแน่เนาะควรซื้อเก็บไหม
มีซื้อเก็บไว้
ซื้อเก็บไว้ใคร
ฮะ
ซื้อเก็บไว้ใคร
ให้ตัวเอง
ให้ตัวเองสุดยอดทำอะไรต้อง
ก็ไม่มีลูกไม่มีเมียนะ
แล้วทำไมไม่หาพี่ ประกาศหาเลยไหม
พูดจริง จะจีบคุณนายนี่แหละ
เล่นกันสดๆเลยนะพี่ต้องซื้อหมดเต็นท์แล้วเนี่ย
พูดเล่นนะพูดเล่นเดี๋ยวแฟนคุณนายก็ซื้อรถนี่แถมอะไรบ้างเนี่ย
นะ ซื้อรถแล้วแถมอะไรอันนี้กลับมาแล้วเดี๋ยวกลับมาก่อนที่ราคาคันนี้เนาะราคาที่ตั้งอยู่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ไม่รู้ว่าน้องๆได้แจ้งพี่หลิวไหมว่าถ้าพี่หลิวซื้อเงินสดอะปกติต้องเจอ VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้
ตรงนี้มีการเถียงกันอยู่อยู่อยู่พักหนึ่งที่ผมไปสำรวจดูมาส่วนใหญ่ก็จะเขียนว่าซื้อสดไม่เสียแวต
อยู่จุดหนึ่ง อ่า
ซื้อสดไม่เสียแวตถ้าซื้อเงินผ่อนเสียแวตคืนนี้ไปถามในในธนาคารมาแล้วซื้อสดซื้อผ่อนเสียแวตหมด
ใช่ค่ะพี่หลิวเนี่ยเข้าใจไม่ได้ผิดนะคะเพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าในตลาดบ้านเราอ่ะมีทั้งสองแบบ
เออ
แต่แบบนั้นคือต้องต้องบอกก่อนว่าไม่รู้พูดได้ไหมก็คือเขาไม่ได้เสียภาษีพูดอย่างนี้เลย
ทำให้เรา เอ้า เราซื้อเงินสดอ่าเนี่ย
แล้วแล้วแล้วพี่หลิวนึกออกไหมเวลาเขาโอนเขาโอนเข้าชื่อบุคคล
อยู่วงการ
แต่พี่หลิวพี่หลิวซื้อกับรัฐเนี่ยไม่เคยเข้าชื่อวรารัตน์นะจะเข้าชื่อบริษัท carsx แต่ว่าของ carsx รัฐอ่ะเป็นบริษัทที่ทำทุกอย่างถูกต้องดังนั้นสรรพากรเรากล้าพูดหน้ากล้องได้เลยว่าถึงแม้ว่าลงมาตรวจเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ก็ไม่มีให้เห็นค่ะ
ค้าขายต้องตรงไปตรงมาเปิดเผยมีเพื่อนเหมือนกันเพื่อนเปิดเต็นท์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนเปิดเต็นท์แล้วก็กอไมค์เขาสุดท้ายก็ไปไม่รอด
แล้วพี่ไปรู้ได้ไงว่าเขากอใหม่
ก็เพื่อนกันนะ
เขาบอกพี่
เออ
พูดถึงเขาก็ไว้ใจพี่นะบอกพี่อันนี้บอกพี่หลิวได้เลยนะคะว่ารถทุกคันที่นี่ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไมล์เยอะมีไหมมีแต่เราขายราคาตามสภาพ
นี่ อืม สำคัญสำคัญ คนเราตรงไปตรงมาดีกว่า
ใช่ค่ะพี่หลิวจริงๆ
ลูกค้านี่แน่นอนลูกค้าคือคนเอาเงินมาให้เราเราก็ต้อง take care ลูกค้า
พี่หลิวดูเป็นคนเข้าใจคุณนายงั้นโอเคพี่หลิวเราก็ง่ายๆเลยเนาะจบกันราคานี้เลยโอเคใช่ไหมพี่หลิว
คุณนายอย่าเคี่ยวเลย
เอ้านั่นไงทำไมเมื่อกี้พูดมาซะดีเลยสุดท้ายเนี่ยมาว่าเราเคี่ยวซะแล้วหาพี่หลิว
ไม่คุณนายผมซื้อเงินสดไม่มีอะไรพิเศษพิเศษหน่อยเหรอ
ขา เดี๋ยว เมื่อกี้นะตอนพูดคุยกันนี่นะเรียกเจ๊ใหญ่เลย
ถอยไปเจ๊ถอยไปเจ๊
เริ่มต่อราคาปุ๊บคุณนายมาเลยพี่นี้เป็นคนเปลี่ยนสีเร็วมากเลยพี่หลิว
ติดตลาดไงอยู่ในตลาดเรียกคนนู้นคนนี้เจ๊เจ๊มาเนี่ย
ไม่พี่หลิวรู้ไหมเดี๋ยวก่อนเราจะเล่าความเป็นมาของช่องให้ฟังจริงๆแล้วเนี่ยรัฐเป็นสายบู๊ตอนที่จะทำพวกคอนเทนต์เนี่ยรัฐก็บอกว่าเอ้ยใช้เจ๊รัตดีกว่าเจ๊รัตอะไรสักอย่างจุดๆๆก็ว่าไปแต่น้องๆเนี่ยมันโหวตมันบอกว่าใช้คุณนายดีกว่าที่รัฐมันดูเหมาะกับคุณรัฐมากกว่าเราก็มองเหมาะตรงไหนว่าเราสายเฮลเฮลอะ
นี่คนละ ไม่แล้วมันเหมาะจริงๆอ่ะคุณนายรัตดันทุกเคสโอ้โห มันได้ว่ะ
พี่ มันได้
แล้วคุณนายดันสำเร็จทุกเคสอ่ะ
อะ
ไม่เคยเห็นเคสไหนดันแล้วไม่สำเร็จอ่ะเราซื้อสดนะคุณนายจะจะให้อะไรเราบ้าง
อันนี้เนาะอันนี้ให้พี่หลิวดูว่าถ้าปกติราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บวก VAT เนี่ยมันจะราคา แปดแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ อันนี้ถ้าคุณ VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาเข้าใจว่าพี่พี่หลิวก็มองว่าเฮ้ยซื้อรถแล้วฉันต้องเสีย VAT มันก็เป็นเงินเนาะมันก็เหมือนกับต้องเอาเงินออกจากกระเป๋าแทนที่จะซื้อ
อ่า
เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ต้องเอาเงินออกจากกระเป๋า แปดแสนสองหมื่น กว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันก็เยอะเข้าใจก็เลยบอกพี่หลิวว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่า VAT เนี่ยรัฐนำส่งภาษีให้พี่หลิวรัฐเก็บเงินพี่หลิวแค่ เจ็ดแส นหกหมื่นเก้าพัน ถ้า เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน รัฐเก็บเงินพี่หลิวมานะหาร หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด หมายถึงว่ารัฐได้เงินที่เข้ากระเป๋าบริษัทจริงๆคือ
เออ
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่เหลือที่เป็น ห้าหมื่น กว่าบาทเนี่ยรัฐจะต้องไปนำส่งภาษีอันนี้พูดตรงๆเลยว่าจริงๆอ่ะที่พี่หลิวเห็นถ้าเกิดว่ารัฐเป็นคนหลบภาษีนะรัฐได้เจ็ดหกเก้าแล้วเอาเข้ากระเป๋าเต็มๆเลย
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนย้อนหลัง
อ่าใช่ไงแต่รัฐไม่ทำเพราะว่ารัฐอยู่ในวงการมา ยี่สิบ กว่าปีรัฐรู้ว่ารัฐไม่ควรทำอะไรและควรทำอะไรรัฐรู้นะว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันเงินเยอะมากพี่หลิวแต่รัฐยอมจ่ายพี่หลิวเพราะว่ารัฐมองว่าอย่างที่พี่หลิวบอกอะกำไรบางบ้างมากบ้างเท่าทุนบ้างมีขาดทุนบ้างแต่ถัวเฉลี่ยภาพรวมเราอยู่ได้จบดังนั้นพี่หลิวรักแล้ว เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ก็เป็นราคาที่มีความสุขคุณนายไม่เก็บแวตให้โอเคไหมพี่หลิว
แล้วแถมอะไรบ้าง
อ้าวนั่นไงพี่รัฐออกให้พี่หลิว ห้าหมื่น กว่าพี่หลิวยังขอรัฐลดอีกเหรอคะ
ไม่ใช่ขอรถขอของแถมมีอะไรบ้างเออ
น้ำมันเต็มถัง
ไม่แต่คันนี้ไม่เหมือนคันอื่น
ไม่เหมือนยังไงพี่
คันนี้ไม่เหมือนคันอื่นตรงที่มันไม่มีประกันมาผมต้องเสียซื้อประกันนะนะนะเจ๊
ประกันตัวไหนอ๋อประกัน
ประกันภัยรถยนต์เออ
ประกันภัยรถยนต์ อ๋อ
ผมต้องเสียตรงนี้ไปด้วย
เข้าใจแต่ว่าจริงๆรัฐรัฐเรียนพี่หลิวเลยเนาะทุกคันอย่างวันนี้มีลูกค้าเอารถมาขายรัฐนะรัฐก็บอกให้ลูกค้าถอดประกันไปเลยเพราะว่าวันที่หนึ่ง
แต่คันนี้ไม่มี
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเรื่องกรมธรรม์ต้องระบุผู้ขับขี่ถ้าพี่ซื้อไปพี่ต้องระบุผู้ขับขี่แล้วใช่ไหม
นะรู้รู้รู้ต้องระบุแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถไฟฟ้านะถ้าไฮบริดโดนด้วยเหรอไฮบริดด้วย
ต้องระบุแล้ว ตอนนี้โดนหมดเลยค่ะพี่ทุกคันเป็นกฎหมายออกมาแล้วนะคะ
แต่รู้ได้ยินว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าจะรู้ระบุเลยว่าคนนี้
ตอนนี้รถสันดาปก็โดนแล้วค่ะ
นายหนึ่ง เหรอ
นะคะหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเราต้องระบุแล้วพี่หลิวต่อประกันเสร็จแล้วพี่หลิวขายระหว่างปียังไม่หมดประกันเหลือประกันอีกสิบเดือนแล้วก็จะบอกพี่หลิวว่าพี่หลิวถอดเลยค่ะรัฐไม่ได้ใช้
อ่าอ่า
พี่หลิวก็จะได้ไปเคลมเงินสิบเดือนออกประกันนี้ถอนได้นะพี่แล้วมีเงินเหลือด้วย
อ๋อ
จริงค่ะ
เออเพิ่งรู้
จริงเหรอก็พี่หลิวอ่ะใช้แต่รถหลานอ่ะเออ พี่จะไปรู้อะไร งั้นอย่างนี้ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน แล้วช่วยออกแวตให้ ห้าหมื่น กว่าบาทจริงๆแล้วเหลือบางมากนะคะจะบอกไม่เหลือเดี๋ยวพี่หลิวไม่เชื่อแต่จริงๆแล้วบอก
เจ็ดแสนห้า
พี่หลิวเอาให้น้องนุ่งกำไรเถอะแล้วอย่างเงี้ยกันพี่หลิวรัฐให้พี่หลิวไม่ต้องต่อ เจ็ดแสนห้าหมื่น ให้เลย เจ็ดแสนหกหมื่น ลดไป เก้าพัน กับแวตอีก ห้าหมื่น กว่าลดเกือบ หกหมื่น แล้วเติมน้ำมันให้เต็มถังพี่หลิวจะได้ขับรถไปท่องเที่ยวในสิ่งที่พี่หลิวอยากจะไป
ลูกพี่ ขอยางอะไรด้วยดิ
อยากอะไรพี่ใส่ตรงไหน
มียาริคอสมี
แล้วพี่จะเก็บยังไง
มานี่มาดูมาดู
จะเก็บยังไงพี่เอาเอาเป็นสเปรย์นี่ดีกว่าในมุมรัฐนะเพราะว่า
เออ ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
ให้ให้เจ๊เลือก
เออ
ระหว่าง สองอันเลยไม่ได้สองอย่างเลยไม่ได้เลย
อ่า ว่าถ้าเกิดว่าพี่เอายางอะไหล่สำหรับรุ่นนี้ที่ไม่ได้มีมาพี่เอายางอะไหล่ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวรถนั่นคือสเปคของของรถยนต์ที่เขาออกแบบมาเนาะอันที่สองถ้าพี่ใช้สมมติว่ายางรั่วยางแตก
อ่า อ่าเข้าใจ อ่ารู้แล้วรู้แล้ว
นะคะมันจะมีสเปรย์ที่ช่วยเหลือฉุกเฉินแต่จริงๆอ่ะรัฐไม่แนะนำเลยรัฐอยากให้พี่อ่ะใช้บริการฉุกเฉินเพราะเขาจะมา
อ่า
slide on ให้พี่
ไม่บางทีเราอยู่บนเขาบนดอยอ่ะอย่างนี้
จริงๆอ่ะโคตรอยากให้ลองเลยคุณลูกค้าเมื่อไหร่ที่พี่แบบเกิดฉุกเฉินอย่างนี้นะพี่ลองโทรหาเลขาฉุกเฉินไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในแผนที่ประเทศไทยจะมีเลขาไปดูแลพี่ถึงที่แน่นอน
คุณนายบอกว่าจะมีรถมาช่วยผมถูกไหม
ใช่ค่ะ
ช่วยผมถึงกี่ปีอะ
ห้าปี
ช่วยถึงห้าปีเหรอ
yes ใช่ไหม
ไม่เสียเงินนะ
ไม่เสียค่ะ
ยกแล้วเสียเงินผมมาเอาเรื่องคุณนายนะ
ไม่เสียเลยค่ะพี่ จริงแล้วจะมีสมุดคู่มือรับประกันไปให้พี่หลิวด้วย
แต่ก็มีปัญหาเหมือนกันตอนนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะ
ปัญหาเรื่อง
คนใช้ยาริสคอร์สเยอะเนี่ยอะไหล่การเคลมอะไหล่เนี่ยช้าช่วงนี้นะช่วงนี้ช้า
ค่ะ อ่ามันเพิ่งออกมาไงคะ
เพราะว่าก่อนก่อนผมจะมาดูรถรุ่นนี้ผมได้เข้าไปในกลุ่มของเขาทำอะไรเราต้องรู้เขารู้เรา
มันเพิ่งออกมา โอ้โหสุดยอดมากเลยอันนี้เป็นกวนอูหรือเปล่า
เราปีก็จะแต้เดียวกัน
เล่าปีแซ่เรานี่เป็นลูกเป็นลูกหลานเล่าปีโอ้สุด
อ่า ราชวงศ์ฮั่น ก็คุณนายจะแถมอะไรบ้างอ่ะ
ก็อย่างนี้ละกันพี่หลิวก็คืออย่างที่บอกว่าฟรี VAT ให้นะคะแล้วก็ฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะเรื่องการบริการแล้วกันห้าปี
อ่า
ห้าหมื่น กิโลรัฐให้พี่หลิวซึ่งปกติถ้าลูกค้าต่อเยอะๆเนี่ยรัฐก็บอกว่ารัฐมีต้นทุนในการดูแลอีกห้าปี
อ่า
ห้าหมื่น กิโลรัฐก็จะไม่เหลือไง
เออเป็นเต็นท์เต็นท์หนึ่งที่แบบ โอเค
อืมขอบคุณพี่หลิวมากๆเช่นกันค่ะพี่หลิวถ้าเกิดว่าอยากจะให้พี่หลิวแบบพูดสั้นๆกับแฟนๆคุณนายว่าถ้าเกิดมีจะซื้อรถยนต์มือสองเนี่ย CarX หรือว่าคุณนายมีจุดดีอะไรที่ทำให้พี่หลิวแบบตัดสินใจที่จะไปดูที่อื่นแล้วก็กลับมาซ้ำอีก
คุณนายเนี่ยบอกตรงๆนะเฉยๆแต่รถที่นี่ต่างหากที่ไม่เฉย รถที่นี่ต่างหากที่แบบดูใหม่ ดูแลดีอ่ะแล้วแบบได้คุณภาพแถมประกันก็ก็ยาวนานกว่าที่อื่นน่าสนใจลองมาดู ยางอะไรเจ๊
สรุปพี่จะเอายางอะไหล่ใช่ไหมงั้นอย่างนี้เดี๋ยวดูยางอะไหล่ให้มันต้องเจาะตัวถังอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อน
ไม่ต้องมันมันทำไม่พร้อมแล้ว
ให้ช่างเทคนิคดูให้ว่ามันใส่ได้จริงไหมพอใส่แล้วเนี่ยพี่ต้องเอาโฟมออกหรือเปล่าแล้วเสียของไหม
ได้ได้ได้ ไม่เป็นไรตรงนี้ตรงนี้เนี่ยคุณนายให้ให้ยางอะไรผมก็วางไว้เลย
ข้างบน
เดี๋ยวผมไปจัดการเอาเองแล้วเดี๋ยวผมก็รื้อรื้อตรงนี้ออก
เอาน้ำยาดีกว่าไหมเหมือนรถยุโรปอะน้ำยาฉีดเข้าในในล้ออะ
ให้สองอย่างเลยดิ
อัน นั่นได้แบบ
คุณนายต้องเข้าใจนะการไปต่างจังหวัดเนี่ยถ้าโดนเฉพาะแก้หน้ายางเนี่ยโอเคน้ำยามันเอาอยู่
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าโดนแก้มยางอยู่ในป่าผมทำไง
อยู่ในป่าก็เรียก call center พิสูจน์ว่ามาจริงไหม
ทางออฟโรดนะ
นั่นแหละต้องลองดูว่าเขาจะช่วยพี่ยังไง
ไม่มีสัญญาณ
อ๋อโอเคจบข่าว
ไม่ก็คือว่าเรา safe safe ไว้ก่อนหายางอะไหล่ไว้
อ่าโอเคโอเค
เพราะว่า ดูในกลุ่มของยาริสคอร์สเขาก็หายางอะไหล่กันทั้งนั้น
โอเคได้ได้งั้นอย่างนี้รัฐดูยางอะไหล่ให้นะคะแล้วเดี๋ยวรัฐ confirm บอกพี่
ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกัน ขอบคุณ
ที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพัง
สรุปนะพี่หนิวงั้นโตต้ายาริสครอสคันนี้นะคะรัฐก็ให้ที่ราคา เจ็ดแสนหกหมื่น นะคะแล้วก็น้ำมันเต็มถังนะคะแล้วก็การบริการต่างๆก็ยังมีอยู่พร้อมกับยางอะไหล่แล้วก็น้ำยาฉีดยางอะไหล่ท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe คุณนายด้วยนะคะงั้นสำหรับวันนี้รัฐและพี่หลิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ